นเด้อสัว
มันหลายคน เขาก็เลยลงก่อน
ถ้ามันหนักมันอ๋อเพิ่นเฮ็ดสะพานแล้วนั่นน่ะ
ที่พาเขายาน
แม
ทางขาดแล้ว
่สู
มี
เอาแบบนิ่งๆเด้อเธอไต่ให้มันถูกรอให้มันถูกไหมเด้อ
บ่แม่นมันสิไปจั่งใด
เดี๋ยวจังไว้เบนจอดรับพวกนี้บอกมันมาขับให้ก็ได้
บอกเบนไว้พร้อมบ่ฉันสิบอกมัน
ฉันเสียว เดี๋ยวจะฝ่ามันไปกวนนายหญิง
เราขับอยู่นั่น
มันนิ่งอยู่แล้วล่ะเบนเบนไปให้ได้เด้อเบน
เงินขาดแท้บ้องสันกับบ่ล็อก
เบนสู้ๆเด้อเบน
ขาดแล้วมือเนี่ยบ่หอดคัน
บ้องสันกับมื้อนี้
ว้ายฉันไต่ไม่พะนะฉันสิกล้าไต่เด้อ
สุดท้ายดอก
โอ้ยหนุ่ยฉันก็เสียวน้ำเธอฉัน
บอ
อุ้ย
ตั้งท่าแต่
ฉันสิจอด
หาเทีย
สิบอก
นี่
ใหม่มันหักเด้
หญิงฉันสิจอดนี่ล่ะฉันบ่ไปดอก
แม่นอย่าฝ่าวเด้อ เออ
ให้เบนมาขับออกให้บ่ต้องจะเฟิ่มไปงั้นว่า
ให้คนขับรถไถนั่นมาขับให้
นั่นเบนก็ไปได้แล้วพี่นุ้ย
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยเบนขอให้รอดปลอดภัยเด้อ
โอ้ โอ้ โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ยปุพะนะเออ
ไปได้อยู่
พี่นุ้ย
มันดีดขึ้นซื่อๆ
บอกมันมาขาไปฉัน
โทรหามันก่อนนะ
ฉันเสียว
มันก็ขาคันทางหลังบ่
บ่เป็นหยังจอดซื่อๆดอก
เนาะเพิ่นก็ต้องหาได้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนีเอาหนีก่อน
อุ้ยอุ้ยลม
ผู้ใดลง
อุ้ย ผู้ใดนั่น
เอาไว้ไหนนั่น
อ๋อเอาคือลงไปในหาดเลยสั่น
ผู้ใด ตกนะ
เอา
เบนเบนมาขับรถให้หน่อยแหน่ ผู้ใดนั่นตก
ผู้ใด
เนี่ยอยู่ทางหลังเนี่ยบ่กล้าขับออกไปเนี่ย
บ้านพี่เบนมั้ง
เออ
โอ้พี่น้องเขาไม่ใช่บึง
เออ มี
มาเลยจังได
บ่กล้า
หน่วยซอยฮอดของหมองของเขามันสิบ่หนีเบิดเด้อขี้ดินนะ
เอาเพิ่นให้เหยียบขี้ดินหรือเหยียบใส่เบนมันมาอยู่มันบ่มาได้สูมันก็ลดค่ามัน
บอกพ่อใหญ่นั่นมาขับให้แน่เออ
นั่นบอกพ่อใหญ่กลางโฮมน่ะพ่อใหญ่กลางโฮมแล้วนั่นเลยบ่
แม่น
ไหน
นั่นนะพ่อใหญ่เสือขาวนะ เอาห้องบอกเพิ่นมาขับให้แน่จ้าวางเสีย
เออพี่หนุ่ย
เดี๋ยว
แม่น
โอ้ยสู โอ้ยปื๊ดใครเยอะ
ให้เหยียบใส่เนี่ย
เพิ่นเอาห้องไว้ซื่อๆดอก
เดี๋ยวกำลังเบิ่งอยู่ไอ้หนุ่ยมันกำลังเบิ่งอยู่
เพิ่นห้องไว้
อย่าเฟิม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 รถมันติด
อีหยัง
อย่าเฟิมรถมันติด
รถติดรถติดอย่าเฝ้าไป
เดี๋ยวให้รถไปก่อนค่ะ
เบนว่าอย่าเฟิมไปรถมันติด
ให้เหยียบแป้นตีเนี่ย
โอ้เบิ่งบ่ปิดประตูให้พี่เบนนะปื๊ดแล้วไปนะ
ปื๊ ด โอ้
อีพอคอย
ยเสียวว่ะ
คือให้ตัวคอยตื่นเต็ง
บอกเพิ่นมาขับให้นะพี่นุ้ย
ตรงวะเนี่ยตรงวะเนี่ย
แปมทางขาดแหมเบิ่งในเพียงนี่นะไอ้หนุ่ยมากล้าขี่ไปนะ
ตรงวะ
มาขวานิดนึงอย่าไปตายหลายๆมันลมค่าขั้นหนึ่งแล้ว
หน่วย หนุ่ยอย่าเฟิร์มอย่าเฟิร์มอย่าเฟิร์มหนุ่ยพอก่อน
ไปบ่ได้
ใส่เร็ว ใส่เร็ว
ไอ้หนุ่ยมันแบบพื้นอยู่คัก
ใส่เร็วอยู่ดากให้แน่
มาใส่เบนมาขับไผ่มันกับยากมันซุ้มนั่น
นิ่มๆไม่ต้องเหยียบแห้ง
ค่อยๆ
ไปยัง
เธอ
หนึ่งสองสามพี่น้อยพี่น้อยพี่น้อย
ไป น้อย พี่น้อยบอกเบนมาให้ครับอภัยเนี้ย
นี่ให้เพิ่นลงให้เพิ่นขับให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นแต่งทางก่อน
เอามันเบิ่งอะไรเพิ่นเบิ่งอันนี้ให้
ว่าแต่มันรุดหมองโซ
สู้คนไม่ว่าขี้ดินสิเบิดนี่จากเขาเปล่าไป
นี่นะโอ้
ถอยตี
นี่หนุ่ยถอยวันนี้แม่หนุ่ยถอยกับญาติแม่
อุ้ยถอยกะยัน
ถอยกับญาติมันเอาไม้ห้องให้ไตเอานะ เอามาดิ มันเอาไม้ห้องให้ไตเราวันนี้ขี้ดินมันใกล้สิเบิดแล้วนะความหมายนะ
ขวา หักขวาพี่น้อยหักขวา ไปไป
สู้อยังว่าให้เขาแม่เปลี่ยนไปแล้ว
เอาไปได้ตีได้อยุตี
บ่ได้ดอกหน่อยให้เพิ่นดึง บ่ได้
ดึงโลดดึง
ยังคือมา
ดึงให้เพิ่นดึงให้เพิ่นดึง
โลด
เออเออแล้วสิดึงให้อยู่
เออ
เออ
ดึงเอาเลยก็ได้บ่ฮะ
ไปแล้วเบนไปแล้วคุณน่ะตอนแรกว่า
ไปบ่ได้
ดึงเลยได้
ใส่เบน
บืนบ่ได้
บ่
มันไปโลดนี่เพิ่นสิดึงเอาอยู่
เออแม่นเพิ่นสิดึงให้อยู่นั่นน่ะ
เออ นั่นเดแนวดึงเพิ่นน่ะ ถอยได้อยู่
อีกแล้ว
หัวหล่อเด้อ
ถอยกับถอยกับถอยบ่ไปดอกเธอมันมันมันหมุนแล้วนะรอ
เนาะ
ติดแล้ว
รถนะ
เออเอออะไรเพิ่นมาดึงซะมันใกล้ได้แล้ว
หนุ่ยดึงแล้วมันจึงเกิดมีจังหวะที่เฮาสิบืนขึ้นชันยาแบบสัตว์จากจังซี่เนาะ
มันบ่สัตว์ดอกหญิง
มันเลยมองหันมาแล้วจังน้อยนะ
เพิ่นคอยดึงเออ
เอากับเพิ่นดึงอยู่มาหันสิบ่มีจังไดเนาะ
มันมาฟัง
เอามันไถคันนี้
คือ
โอ้ยสู
อาจจะบ่อยู่ก็ได้
เอามา
เกียร์เลยเก็บปล่อยเกียร์บางเลยนะ
จ้า
มาขับให้ได้บ่
จ้า โอเค
ให้เพิ่นมาขับให้ได้
เพิ่นมาเพิ่นมาสิดึงให้มันติดแล้ว
ขับให้ดอกมีคนดึง
เออ
ปล่อยเกียร์ว่าง
แล้ว
เออบ่
ผู้ใดก่อนให้ผู้ใด เพิ่นกำลังดึงอยู่
เพิ่นเพิ่นดึงอยู่เพิ่นดึงอยู่
เออเพิ่นดึงอยู่
เออ เอาไปไกลๆเนี่ย เอาไปอีก
เอาเลยมองวิดนั่นนะ
ดูเขาได้ถ่ายวิดีโอปะ
เออ
ถ่ายอยู่เนี่ย
เออ
เออดึง
นาทีชีวิตเขาได้
นึกว่าสิดึงไป
นาทีชีวิตเลยนะเนี่ย
หน่วยฉันมาตอนที่เธอเหยียบพื้น ตอนที่พื้นนะหน่วย
ไปเดไปเนี่ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ